โรงงานของเราผลิตเครื่องนวดข้าวมา 40 ปีแล้วเนี่ยนะคะเป็นที่การันตีได้ว่า ระยะยาวของเรามาได้ถึงระดับนี้นั่นคือมาตรฐานของการผลิตสินค้าของเราที่ได้มาตรฐาน มีการรับรองนะคะมีการทดสอบจากกรมวิชาการเกษตร นี่คือสิ่งที่การันตีของเราว่านี่ความเป็นมาตรฐานของเครื่องนวดข้าวเกษตรพัฒนาขอนแก่นเนี่ยนะคะเครื่องของเราเนี่ยมันไม่ใช่ทำแต่ข้าวอย่างเดียว มันสามารถเป็น มากกว่า 3 in 1 นะคะเพราะว่าธัญพืชทุกชนิดที่สามารถจะใช้กับเครื่องของเราได้นั่นก็เลยเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ มาตรฐานสินค้าของเราเนี่ยพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ อย่างที่บอกว่าเป็นชื่อของเกษตรพัฒนา
สวัสดีค่ะ ได้เวลามาเสริมแกร่งความรู้เทคนิควิธีการตลอดจนกลเม็ดเคล็ดลับทางธุรกิจกับรายการ SME Speed Up ธุรกิจติดลมบน เพื่อช่วยเสริมให้ธุรกิจของคุณมั่นคง และกลายเป็นธุรกิจติดลมบนอย่างยั่งยืน ประเทศไทยของเราค่ะเป็นประเทศเกษตรกรรม ซึ่งทุกวันนี้กระบวนการผลิตก็มีการนำเครื่องจักรและเทคโนโลยีต่างๆ มาใช้เพื่อเพิ่มผลผลิต แต่ลดระยะเวลาในการทำงานลงนะคะ ซึ่งเครื่องจักรหลาย ๆ ชิ้นค่ะก็เป็นฝีมือการประดิษฐ์คิดค้นของคนไทยเรานี่แหละค่ะ และอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นเครื่องนวดข้าวที่เป็นฝีมือของคนไทยเรา ที่ได้รับการยอมรับจากเกษตรกรมาเกือบ 40 ปี ดังนั้นค่ะใหม่ก็เลยพาคุณผู้ชมมาไกลถึงจังหวัดขอนแก่นนะคะ เพื่อมาพูดคุยกับผู้บริหาร ซึ่งแน่นอนว่าเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่ติดลมบน ฉะนั้นนะคะ เจ้าของธุรกิจท่านนี้ค่ะจะต้องมีวิสัยทัศน์อย่างไรที่ทำให้ธุรกิจของเขาประสบความสำเร็จได้อย่างยาวนานเราไปหาคำตอบและทำความรู้จักกับเจ้าของธุรกิจท่านนี้กันค่ะ เมื่อพูดถึงเครื่องจักรพูดถึงการเกษตรคุณผู้ชมคงจะนึกภาพผู้บริหารที่นี่เป็นผู้ชายใช่ไหมคะแต่ต้องบอกว่าคุณผู้ชมคิดผิดนะคะเพราะผู้บริหารที่นี่เป็นผู้หญิงค่ะนั่งอยู่ข้างใหม่แล้ว แนะนำให้รู้จักอย่างเป็นทางการนะคะ คุณสมิลาหยกอุบลกรรมการผู้จัดการบริษัทโรงงานพัฒนาการเกษตรขอนแก่นจำกัด สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
คำถามแรกที่ไหมสงสัยแล้วก็ติดใจ
ค่ะ
อย่างแรกเลยคือธุรกิจนี้ควรที่จะเป็นผู้ชาย
ค่ะ
ทำไมผู้หญิงอย่างคุณสมิลาถึงหันมาจับธุรกิจด้านนี้เพราะอะไรคะ
ค่ะ ก็เล่าความเป็นมาแต่เดิมนะคะว่าเป็นพ่อค้าข้าวค่ะ
ค่ะ อืม
ตอนที่อยู่ฉะเชิงเทราเนี่ยการซื้อข้าวเปลือกนะคะก็คือจะมีเรือไปรับซื้อข้าวเปลือก ช่วงต้นฤดูกาลนะคะข้าวเปลือกเนี่ยจะได้ราคาเกวียนหนึ่งก็จะได้900 บาท แต่พอข้าวออกมากๆเนี่ยเขาจะเหลือแค่700 บาท
เมื่อสมัยกี่ปีที่แล้ว
ประมาณ 40 ปีที่แล้วค่ะ
อ๋อค่ะ
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะทำอย่างไรข้าวของชาวนาก็ยังคงเท่าเดิมนะคะนาก็มีจำนวนไร่เท่าเดิม
อืม
แต่ว่าผลิตผลของเขาได้แล้วเนี่ยเม็ดเงินมันหายไป เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะทำอย่างไรให้เขาได้สตังค์มากขึ้น ให้มันทันฤดูกาลในการที่เก็บเกี่ยวแล้วให้ขายได้ทันราคาที่มันสูงค่ะพอข้าวออกชุกๆแล้วราคาก็ตก
ค่ะ
ค่ะเราก็เลยคิดค้นเครื่องจักรกลตัวนี้ขึ้นมา
อืม
โดย ทางกรมวิชาการเกษตรได้นำเครื่องตัวนี้มาจากประเทศฟิลิปปินส์แล้วเราก็นำมาพัฒนาณขณะนั้นนำมาพัฒนาเราก็เริ่มจากลองผิดลองถูกก็พัฒนามาเรื่อยๆค่ะ
ค่ะแล้วย้ายจากฉะเชิงเทรามาที่ขอนแก่นนี้ได้ยังไงอะคะ
ค่ะอ๋อมาตอนปี 2529
ค่ะ
ค่ะ เพราะว่าตอนนั้น ทางอีสานเนี่ยเริ่มที่จะได้ใช้เครื่องนวดข้าวกัน
อืม
ค่ะ เราก็เลยมีตัวแทนจำหน่ายอยู่ทางนี้ทาง
ค่ะ
เมื่อก่อนก็ 16 จังหวัดเนาะของภาคอีสานเดี๋ยวนี้ 20 จังหวัด
ค่ะ
ค่ะ เมื่อมีตัวแทนจำหน่ายว่าสินค้าที่เราจะต้องส่งจากฉะเชิงเทรามามันก็ไกล
อืม ค่ะ
ค่ะ กว่าจะมาถึง ผู้จำหน่ายนะคะ แล้วก็อีกอย่างก็ ค่าขนส่งมันก็ เพิ่มขึ้น แล้วเครื่องของเราเนี่ยตัวหนึ่งเนี่ยก็แค่น้ำหนักแค่ตันเดียว
ค่ะ
ค่ะ ก็รถ10 ล้อปกติมันก็จะบรรทุกได้ตั้ง 13 ตันอย่างที่ทราบกันนะคะ
อืมค่ะ
เครื่องของเรามันได้ 3 ตันแล้วเนี่ยต่อ1คันรถเนี่ยอีก 10 ตันหายไปไหนอะคะนะคะ วัตถุดิบตรงนี้เราก็เลยคิดว่าเราจะต้องมาสร้างที่ขอนแก่นเนี่ยนะคะในปี
ค่ะ
2529
ค่ะ
ค่ะ
และอย่างบริษัทโรงงานพัฒนาการเกษตรขอนแก่นจำกัดเรามีเครื่องจักรอะไรบ้างอะคะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ ตอนนี้คือเราก็พัฒนาจากเครื่องที่นวดข้าวได้นะคะก็นวดถั่วได้นวดข้าวโพดได้ แล้วก็เครื่องจักรตัวอื่นๆที่เราพัฒนาต่อเนื่องก็คือเครื่องคีบอ้อย
อืม
ค่ะ เครื่องคีบอ้อย แล้วก็เครื่องหยอดเมล็ดข้าวเมล็ดพันธุ์ข้าว แล้วก็ ตอนนี้คิดอีกตัวหนึ่งคือเครื่องกระเทาะ ถั่วเขียวที่เป็นตัวเล็กๆสำหรับเดินทางง่ายๆเบาๆอะค่ะ ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะนี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นแรกนะคะของความเข้มข้นในเส้นทางการทำธุรกิจของคุณสมิหลาค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเรามาหาคำตอบกันว่าเพราะอะไรทำไมผู้หญิงที่หันมาจับธุรกิจด้านนี้แล้วก็ถือว่าเป็นเจ้าแรกๆในประเทศไทยถึงประสบความสำเร็จจนธุรกิจติดลมบนช่วงหน้าเราทราบคำตอบกันแน่นอนค่ะ
หนึ่งคือเราขายความเชื่อถือความไว้วางใจได้ในคุณภาพ
ค่ะ อืม
เรามีความรับผิดชอบ เรามีการบริการหลังการขาย
ค่ะ
ถ้าไม่เคยใช้เลย เราก็ยังมีการไปแนะนำ วิธีการใช้งานให้แนะนำการปรับแต่งให้ รวมถึงการไปอบรมถึงศรีลังกาเราก็ไป
อืม
ยังลืมบอกกาหน้าก็มีบรูไนก็มีนะคะ
อ๋อค่ะ
เราก็ไปอบรมให้ถึงต่างประเทศเลยนะคะ
ค่ะ
นี่ก็คือสิ่งที่เราให้ความเชื่อถือไว้วางใจได้
ช่วงที่ 2 ของรายการ SME Speed Up ธุรกิจติดลมบน เรากลับมาพูดคุยกับคุณสมิลากันต่อนะคะ ถึงเรื่องราวของการดำเนินธุรกิจอย่างไรที่ทำให้แบรนด์เกษตรพัฒนา สามารถติดลมบนได้จนถึงทุกวันนี้นะคะ แล้วก็พูดถึงเรื่องของกลยุทธ์ในการทำการตลาดด้วยค่ะ คุณสมิลาคะ ถ้าย้อนความกลับไปนะคะคุณผู้ชมช่วงที่แล้วเนี่ยคือเราพูดถึงจุดเริ่มต้นของการที่คุณสมิลา จับธุรกิจด้านนี้ สินค้าตัวแรกเครื่องจักรเครื่องแรกที่ตอนนั้นคุณสมิลาทำก็คือเครื่องนวดข้าว
ค่ะเครื่องนวดข้าวค่ะ
ใช่ไหมคะในสมัยนั้นสร้างนานแค่ไหนคะ
ค่ะ ค่ะโอ้แรกเริ่มมันลำบากเนาะกว่าเราจะ ให้มันเป็นเครื่องนวดข้าวขึ้นมาหนึ่งเครื่องเนี่ย
อืม
เราต้องใช้เวลาตัวแรกนะคะประมาณ2 เดือนนะคะ
อืม
ค่ะถึง2 เดือนนะคะกว่าจะได้1ตัวนะคะค่ะค่อยๆคิดค่อยๆทำแล้วก็ค่อยๆขยับอะค่ะก็ค่อยๆคล่องขึ้นค่ะ
ค่ะ จน
คล่องขึ้นคล่องขึ้นก็ได้เดือนหนึ่งตัวหนึ่งโอเค
ค่ะ
อาทิตย์หนึ่งตัวหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะก็ค่อยๆขยับขึ้นมา
ค่ะ แล้วปัจจุบันนี้กว่าจะได้ตัวหนึ่งเครื่องหนึ่งนี้ใช้เวลานานแค่ไหนคะ
ค่ะ ค่ะตอนนี้ก็ได้แล้วค่ะวันละเครื่องได้อยู่ค่ะ
อ๋อวันละหนึ่งเครื่อง
<laughs> ค่ะจาก2 เดือน1เครื่องค่ะตอนนี้เราได้วันละ1เครื่องค่ะ
ค่ะ แรกเริ่มในการทำธุรกิจตอนนั้นเราทำการตลาดยังไงคะบุกเบิกด้านนี้เลย
ค่ะใช่ค่ะ
ทำการตลาดยังไงให้เกษตรกรเข้าใจเราตอนนั้น
ค่ะ ค่ะณตอนนั้นคือเรายังอยู่ฉะเชิงเทราเนาะค่ะสิ่งที่เราทำตลาดตอนนั้นคือเป็นตลาดทางสุพรรณบุรี
ค่ะ อืม อืม
ค่ะทางสิงห์บุรีชัยนาททางปทุมธานีนะคะเพราะว่าทางนั้นจะปลูกข้าวเยอะนะคะก็จะทำให้
ค่ะ
เรามีโอกาสที่จะไปพบกับชาวนาผู้ที่ปลูกข้าวสิ่งที่เราต้องไปก็คือคนแรกก็คือต้องเป็นกำนันละค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะนะคะณสมัยนั้นเนาะค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
กำนันแล้วก็มาต่อมาก็ต้องเป็นผู้ใหญ่บ้านเนาะระดับที่2ลงมานะคะก็มีการนำเครื่องของเราเข้าไปแบบว่ากำนันเรามีเครื่องอย่างนี้นะ
อืม
มาสาธิตให้ดูนะคะตอนนี้คุณยังไม่ต้องซื้อแต่เรามาสาธิตให้ดูว่า มันใช้งานได้แล้วมันจะทำให้คุณนวดข้าวได้เร็วแล้วจะได้ขายข้าวได้ทันฤดูกาลตอนที่ช่วงราคามันดีอย่างที่คุยไปตอนต้นรายการเนาะ
ค่ะ
ค่ะก็เลยนำไปสาธิตให้ดูแล้วก็การ ใช้จ่ายหรือว่าค่าใช้จ่ายที่มันจะลดลงทำให้เขาทำงานได้เร็วขึ้นแล้วก็ลดการสูญเสียค่ะแล้วก็เพิ่มผลผลิตให้กับเขาด้วยค่ะ
เครื่องนวดข้าวแบรนด์เกษตรพัฒนาได้รับความนิยมอย่างมากของพี่น้องเกษตรกรชาวไทยแสดงว่าจะต้องมีจุดเด่นอะไรที่โดนใจจุดเด่นของเราคืออะไรคะ
ค่ะ ค่ะจุดเด่นของเราก็คือว่าเครื่องของเราได้รับมาตรฐานนะคะมีมาตรฐานเพียงพอที่จะออกไปสู่ตลาดได้นะคะก็คือเรามีการทดสอบนะคะซึ่งในการทดสอบนี้ก็จะทดสอบเรื่องของการสูญเสีย
อืม ค่ะ
นะคะเรื่องของเมล็ดแตกร้าวเท่าไหร่เรื่องของความสกปรกหรือสิ่งเจือปนเท่าไหร่นะคะเรื่องของความสะอาดแม้กระทั่งเครื่องของเราเนี่ยเอาไปกระเทาะทำเมล็ดพันธุ์ข้าวก็ยังได้
อืมค่ะ
ค่ะนี่คือที่สิ่งที่เราได้รับการ ทดสอบจากกรมวิชาการเกษตรกองเกษตรวิศวกรรม เป็นสิ่งที่การันตีให้กับสินค้ามาตรฐานของเราค่ะ
แล้วเรามีส่งออกหรือว่ามีไปขยายตลาดที่ประเทศเพื่อนบ้านไหมคะ
อ๋อตัวนี้ก็มีส่วนหนึ่งที่ ส่งไปทางกัมพูชานะคะแล้วก็ พม่าแล้วก็ทางศรีลังกาค่ะเห็นศรีลังกานี้ของเราอยู่ในนั้นประมาณเกือบ
อืม ค่ะ
3,000 ยูนิตนะคะ
อืม
ส่วนเราจะสงสัยทำไมแล้วลาวล่ะ
เออค่ะ
แล้วลาวทำไมไม่พูดถึงอยู่นะคะลาวนี่ก็คือว่าเรามีตัวแทนจำหน่ายอยู่ ริมโขงเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นหนองคายหรือว่ามุกดาหารหรือว่านครพนมอุบลเหล่านี้นะคะก็เรามีตัวแทนจำหน่ายอยู่เราขายให้กับเขาแล้วเขาก็นำข้ามไปทางฝั่งลาวเองค่ะซึ่งเราไม่ได้ส่งตรงนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะณวันที่ตลาดต้องการสินค้าของเรามากขึ้นค่ะเรื่องของการผลิตเรามีปัญหาไหมคะ
ค่ะ
ณสมัยนั้นนะคะ
โอ้ค่ะแน่นอนเลยค่ะเพราะว่าช่วงที่เราส่งศรีลังกานะคะ
ค่ะ
การผลิตเราก็มีปัญหา สินค้ามาไม่ทัน
อืม
วัตถุดิบมาไม่ทันอะไรเหล่านี้ค่ะและช่วงหนึ่งที่เราการผลิตตรงนั้นเรายังต้องมีทำ
ค่ะ
OT ด้วยอย่างเงี้ยค่ะไม่งั้นไม่มีสินค้าส่งศรีลังกาค่ะ ก็ปัญหาของเราก็คือ วัตถุดิบที่บอกว่ามาไม่ทันเนี่ย ในสต็อกมันตัวเลขหนึ่ง
ค่ะ
แต่พอมาดูวัตถุดิบมันไม่มีอย่างเงี้ยแต่เขาก็ใช้คำว่าดักแด้เนาะเวลาผลิตไปแล้วรถมันประกอบไม่ได้อะค่ะ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ก็เลยเราก็เลยเรียกกันว่ารถดักแด้ก็เลยแบบขำๆนะคะก็
ค่ะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็เลยต้องมาหาวิธีการนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนั้นคุณสมิลาหาวิธีการแก้ไขเรื่องนี้ยังไงคะ
ค่ะก็ตอนนั้นต้องหา ทำยังไงเนาะตัวเลขมันถึงจะตรงแล้วเราจะมีวัตถุดิบมาผลิตสินค้าได้ค่ะก็เลยเราก็โชคดีนะคะเพราะว่าตัวเองก็อบรมคพอมาค่ะเป็นรุ่นที่2ของจังหวัดขอนแก่นแต่เป็นรุ่นที่16ของประเทศไทยอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ได้อบรมคพอก็ได้นำความรู้ของการอบรมคพอมาใช้งานในการทำโรงงานอุตสาหกรรมด้วยนะคะแล้วก็เราก็ยังได้เข้าอบรมของ MDIC นะคะ MDIC ก็มาช่วยเรื่องของการตลาดเรื่องของการผลิตด้วยค่ะแล้วเราก็ยังได้เข้าระบบ Lean นะคะระบบ Lean เนี่ยเป็นตัวที่มาช่วยเราในเรื่องของทำสต็อกค่ะ
อืม อืม
ค่ะสต็อกของเราตอนแรกมาทำแล้วก็มันไม่ได้มันยังไม่ตรงสุดท้ายเราก็ทำได้เต็มครบ 100% นะคะในเรื่องของสต็อกวัตถุดิบค่ะ
ค่ะสิ่งที่คุณสมิลาได้จากการทั้งอบรมจากการเข้าร่วมโครงการคืออะไรบ้างอะคะ
ค่ะอบรมก็คือความรู้ใช่ไหมคะที่นำมาประยุกต์ใช้กับโรงงานของตัวเองค่ะทั้งด้านของการผลิตค่ะการวางแผนการตลาดค่ะการเงินค่ะมากมายค่ะในคำว่าอุตสาหกรรมถ้าพูดให้ตลกนะคะอุตสาหกรรมค่ะ
อืม
<laughs> กรรมคือการกระทำนะคะค่ะก็คือวิธีกรรมค่ะ
ค่ะใช่ ค่ะ
การทำอุตสาหกรรมเนี่ยค่ะมันหลากหลายในนั้นปัญหามากมายเนี่ยเรานำความรู้ที่เราได้รับ
อืม
คพอ.นี่เรียกว่าสรุปรวมแล้วอยู่ในนั้นทั้งหมดทุกเรื่องราวในคำว่าโรงงานนะคะ
อืมค่ะ
ค่ะ
ถ้าย้อนกลับไปนิดนึงค่ะตอนนั้นที่ปัญหาสต็อกมันมีเรื่องแบบอย่างตัวเลขอย่างหนึ่งพอเช็คจริงมันเป็นอีกอย่างหนึ่ง
ค่ะ
แล้วสุดท้ายแล้วพอเรามาแก้ปัญหาแล้วผลรวมออกมาเป็นไงบ้างคะ
ค่ะผลรวมของเราตอนนี้ก็คือที่เราใช้ระบบลีนเข้ามา
ค่ะ
ค่ะมาจัดการปัญหาตัวนี้ค่ะก็ทำให้เราเนี่ยมีสต็อกมีวัตถุดิบพร้อมที่จะผลิตได้ค่ะ
อืม
เพราะตอนแรกก็คือมีตัวเลขแต่ไม่มีของ
<chuckles>
ก็ผลิตไม่ได้ค่ะมีของไม่มีตัวเลขเอาก็มันมาจากไหนงอกมาจากไหนอะไรเหล่านี้ค่ะงั้นตอนนี้เราได้
ค่ะ
100% แล้วค่ะจากระบบลีนนะคะ
อืมค่ะนอกจากแก้ปัญหาในเรื่องของสต็อกแล้วยังมีแก้ปัญหาในเรื่องของอะไรอีกไหมคะ
ค่ะ อ๋อค่ะยังมีอีกตัวหนึ่งคือเรื่องของการผลิตไงฮะที่เมื่อกี้พูดถึงการผลิตตัวนี้เนี่ย เดิมทีเนี่ยเราทำตัวชิ้นส่วนชิ้นหนึ่งที่มาเป็นตัวที่ดึงข้าวกลับขึ้นมาไหลเวียนขึ้นมาทำความสะอาดใหม่เนี่ยค่ะ
ค่ะ อืม
เราต้องเชื่อมแนวเชื่อมเยอะมากค่ะแล้วก็ตัดเหล็กเป็นชิ้นเป็นชิ้นขั้นตอนมากมายนะคะตอนนี้ก็คือเราใช้วิธีการพับ ค่ะก็คือไม่ต้องมาเชื่อมต่อให้มันเยอะแยะแล้วก็ลดต้นทุนค่ะแล้วก็ลดเวลาลดการสูญเสียสิ่งเหล่านี้เนี่ยค่ะก็นำเข้ามาด้วยระบบลีนด้วยเหมือนกันนะคะ
ค่ะ และปัจจุบันนี้กลุ่มลูกค้าของเกษตรพัฒนาเป็นกลุ่มไหนเป็นใครยังไงบ้างคะ
ค่ะในกลุ่มตอนนี้ที่เรียนนะคะว่าตัวแทนจำหน่ายของเราซึ่งขายข้ามไปที่ฝั่งลาวนะคะก็หลายๆจังหวัดมี
อืม
เลาะริมโขงเลยว่างั้นเถอะนะคะค่ะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือในประเทศไทยก็ยังมีบ้างนะคะก็ตอนนี้
อา
ทางกัมพูชาเราก็กำลังหามิตรอีกนะคะหาคู่จับคู่ธุรกิจอยู่อีกนะคะทางกัมพูชากับทางพม่าด้วยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ คุณสมิหลามีกลเม็ดเคล็ดลับมีหรือว่ามีกลยุทธ์อย่างไรที่ทำให้การตลาดของเราบริษัทของเราแบรนด์เกษตรพัฒนาของเราตรงใจเกษตรกร
ค่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าสินค้าของเราเนี่ยที่มันมีชื่อเสียงที่คนนิยมแล้วก็ ให้ความเชื่อถือเนี่ยเพราะว่าหนึ่งคือเราขายความเชื่อถือ
ค่ะ
ความไว้วางใจได้ในคุณภาพ
อืม
เรามีความรับผิดชอบเรามีการบริการหลังการขาย
ค่ะ
ถ้าไม่เคยใช้เลยเราก็ยังมีการไปแนะนำ วิธีการใช้งานให้แนะนำการปรับแต่งให้รวมถึงการไปอบรมถึงศรีลังกาเราก็ไป
อืม
ยังลืมบอกกาหน้าก็มีบรูไนก็มีนะคะเราก็ไปอบรมให้ถึงต่างประเทศเลยนะคะนี่ก็คือสิ่งที่เราให้ความเชื่อถือไว้วางใจได้ในสิ่งเหล่านี้เรามีความรับผิดชอบค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะแต่ถ้าตอนที่ใหม่เดินเข้ามาที่บริษัทแห่งนี้ใหม่เห็น รถแต่ละคันจะมีชื่อเฉพาะอยู่
ค่ะเดิมทีก็จะเป็นบอกว่าเครื่องนวดข้าวเฉยๆมันแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นก็บอกว่าspecial นี่มันก็พิเศษแล้วนะค่ะแต่ว่าณตอนนั้นคือเครื่องนวดข้าวเนี่ย
ค่ะ
ลูกที่จะตีนะคะที่เขาตีข้าวอยู่ข้างในเนี่ยนะคะมันจะเป็นลูกทึบนะคะเป็นลูกทึบพอเรามาถึงที่นี่เนี่ยเรามาคิดคำว่าพัฒนาไงคะ
ค่ะ
เราก็พัฒนาให้เครื่องเนี่ยมันเบาแรงค่ะเบาแรงแล้วก็จะประหยัดน้ำมันค่ะแล้วลูกของมันก็เลยเป็นโปร่งข้างในพอโปร่งข้างในมาถึงภาคอีสานนี่ที่นี่เขาก็เลยบอกว่ามันมองดูแล้วทะลุปุโปร่งเหมือนกับเปลือย
อืม อืม ค่ะ
ค่ะเขาเลยตั้งชื่อให้เราว่าสิงเปลือย
อ๋อเหมือนที่ติดอยู่บนเครื่องนวดข้าว
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะเขาเลยตั้งให้ว่าสิงเปลือยเลยบอกฟังก็ตลกนะแต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่แบบเขาจะจำค่ะ
อืม
ในชื่อนี้พอมีไซส์ถ้าว่าทำให้ไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็จะใช้คำว่าจัมโบ้ต่อท้ายเข้าไปคือสิงเปลือยจัมโบ้ค่ะ
ค่ะ อื มค่ะ ค่ะนี่แหละค่ะพูดถึงชื่อแบบนี้แล้วคุณผู้ชมคงนึกภาพไม่ออกนะคะว่าชื่อติดอยู่ตรงไหนและแต่ละลักษณะชื่อเนี่ยกับเครื่องนวดข้าวเนี่ยคล้องจองกันยังไงนะคะสอดคล้องยังไงเดี๋ยวช่วงหน้าใหม่มาถึงที่นี่แล้วจะรบกวนคุณสมิลาพาใหม่และคุณผู้ชมนะคะไปชมเครื่องนวดข้าวกันหน่อยค่ะ
เนี่ยที่มา <laughs> ค่ะ ค่ะด้วยความยินดีค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ ก็สิ่งสำคัญเลยนะคะว่าเราจะทำธุรกิจนะคะหนึ่งก็คือต้องถูกต้องตามกฎหมาย
อืมสำคัญมาก
นะคะสำคัญมากนะคะอันที่สองคุณธรรม
ค่ะ ค่ะ
นะคะเราก็ต้องมีคุณธรรมในการทำธุรกิจนะคะเราต้องมีความรับผิดชอบในสินค้าของเราที่เราผลิตไปขายไปอย่างที่บอกนะคะว่าเราขายความเชื่อถือไว้วางใจได้ในคุณภาพความรับผิดชอบและบริการหลังขาย
เมื่อช่วงที่แล้วค่ะเราพูดถึงชื่อรุ่นของเครื่องนวดข้าวนะคะที่คุณสมิลาพูดถึงก็คือรุ่นสิงเปลือยค่ะอยู่ด้านหลังนี้นี่ใช่ไหมคะ
ค่ะเนี่ยค่ะรุ่นสิงเปลือยเนี่ยนะคะ
อ๋อค่ะ
ค่ะคำว่าเปลือยก็คือในลูกนวดนี้นะคะ
ค่ะ
เราก็จะเห็นว่ามันโปร่งที่เราจะมองเห็นทะลุปรุโปร่งนะคะจะเห็นทั้งซี่ของมันทั้งซี่ของฟันนะคะในการทำงานที่มันจะหมุนในนี้นะคะ
อืม เวลา ทำงานนี้เราต้องเปิดตรงนี้ขึ้นอย่างนี้เหรอคะ
ตอนจริงๆแล้วการทำงานก็คือต้องปิดฝากระโปรงนั้นลงมาหลังคานั้นต้องปิดลงมานะคะแต่ตอนนี้เปิดให้ดูว่ามันเปลือยยังไงนะคะแล้วเวลาป้อนข้าวนะคะก็คือมานั่งตรงนี้ค่ะ
อ๋อค่ะ อืม
ถ้าคุณไหมขึ้นมานั่งได้ <laughs> ค่ะตรงนี้คือที่นั่งสำหรับป้อนข้าวนะคะป้อนข้าวก็จะมาวางบนฐานนี้ค่ะแล้วพอมาวางแล้วคนที่ป้อนข้าวก็จะป้อนฟางเป็นป้อนเข้าไปนะคะป้อนข้าวเข้าไปเครื่องตรงนี้ก็จะเป็นตัวที่หมุนนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเมื่อหมุน
ค่ะ หมุนค่ะแล้วก็มาดูว่าตรงนี้เราทำงานอะไรกันบ้างนะคะ
อ๋อด้านหลังนะคะ
ค่ะมาดูด้านหลังเนี่ยนะคะว่า ในลูกตรงนี้นี่คือเป็นตัวที่ลูกไว้ตีนะคะก็คือเป็นตัวปั่นข้าวค่ะส่วนข้าวที่เวลาป้อนเข้าไปจากช่องนั้นแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ข้าวที่ไหลออกมาคือตรงนี้ค่ะก็จะเอากระสอบมารองตรงนี้นะคะ
ข้าวที่ได้นี่ของเราจะเป็นข้าว
ค่ะ ข้าวเปลือกค่ะ
เปลือก
ค่ะจะเป็นข้าวเปลือกค่ะก็เอากระสอบมารองตรงนี้ได้เลยค่ะนี่ก็คือเป็นข้าวเปลือกที่สะอาดแล้วค่ะพร้อมที่จะ ไปขายได้เลยค่ะ
รุ่นสิงเปลือยคือด้านข้าง
ค่ะ
แล้วซ้ายมือใหม่นี้เห็นเป็นรุ่นสิงเปลือยจัมโบ้
ค่ะ
สิงเปลือยจัมโบ้เกิดขึ้นได้ยังไงคะคุณสมิลา
ก็มันจะเป็นรุ่นที่เราพัฒนาไงคะไม่ว่าสิงเปลือยจัมโบ้ก็คือใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงซึ่งเป็นรุ่นที่เรา
ค่ะ
ส่งไปที่ศรีลังกามากมายนั่นนะคะก็คือรุ่นสิงเปลือยจัมโบ้นี่เองค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะแสดงว่าศรีลังกาเขาต้องการขนาดที่ใหญ่ขึ้น
ค่ะ
ทำมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ค่ะจำนวนการทำงานก็จะได้ต่อชั่วโมงก็ได้มากขึ้นค่ะแล้วก็เขาใช้รถไถนะคะเป็นตัวที่เป็นต้นกำลังค่ะซึ่งอย่างถ้าเป็นสิงเปลือยเฉยๆตัวนี้นะคะมันก็จะใช้แค่เครื่องยนต์สูบเดียว
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม อ
ค่ะไม่ว่าจะเป็นเครื่องยี่ห้อใดๆก็ได้ที่เป็นสูบเดียวนะคะสำหรับสิงเปลือยค่ะแต่ถ้าจัมโบ้ขึ้นมาแล้วเนี่ยมันใหญ่ขึ้นมากำลังแรงเครื่องที่จะมาปั่นนี่ค่ะก็ต้องเยอะขึ้น
ืม ค่ะ
ฉะนั้นทางศรีลังกาเนี่ยค่ะเขาใช้เป็นรถไถ
อืม
แทรกเตอร์ที่เป็นสี่ล้อนั่งขับเนี่ยนะคะจะเป็นต้นกำลังค่ะ
ค่ะ รบกวนคุณสมิลาเล่าถึงกระบวนการผลิต คร่าวๆให้เรา
ค่ะ
เข้าใจหน่อยค่ะว่ากว่าที่จะเสร็จออกมาเป็นเครื่องนวดข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะกระบวนการผลิตเป็นยังไง
ค่ะ โอ้ขั้นตอนก็เยอะนะคะกว่าจะมาเป็นตัวเครื่องได้หนึ่งตัวนะคะขั้นตอนจากการที่ว่าเรามีเหล็กรูปพรรณก่อนนะคะมาเป็นเหล็กรูปพรรณหรือเหล็กแผ่นหรือเหล็กฉากเหล็กเพลาเหล็กอะไรเหล่านี้ค่ะนำมาตัดมาซอยมากลึงมาดัดมาเจาะรูนะคะสารพัดเลยนะคะที่เราจะต้องเอามาให้มันเป็นรูปเป็นร่างก่อนหลังจากเป็นรูปร่างตรงนั้นเราเรียกว่าแปรรูปพอจากแปรรูปไปเนี่ยเราก็คือเอาไปทำประกอบให้เป็นชิ้นส่วนเช่นชิ้นส่วนของตู้พัดลมชิ้นส่วนของใบพัดลมชิ้นส่วนของท่ออะไรเหล่านี้ค่ะเป็นชิ้นๆก่อนนะคะหลังจากเป็นชิ้นๆเราถึงจะเข้าในลายผลิตที่มาเป็นรางรถไฟค่ะก็เราก็จะค่อยๆผลิตทีละสถานีจากสถานีที่1ขึ้นโครงอย่างเงี้ยนะก็ไล่ไปเรื่อยๆค่ะจนจบสุดท้ายไปถึงการทดลองเครื่องซึ่งการทดลองเครื่องรันเครื่องของเราเนี่ยเราจะใช้มอเตอร์ที่
อ่า อืม ค่ะ ค่ะ อืม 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 ค่ะ
ทดลองที่มันแรงมากๆถ้าพังให้มันพังตรงนี้
อืม อ่า
ค่ะนี่คือการทดสอบของเราหลังจากนั้นทดสอบผ่านแล้วอะไรแล้วเนี่ยเราถึงจะนำเข้าห้องพ่นสีค่ะนั่นคือขั้นตอนในการกระบวนการผลิตแต่ที่เล่านี่มันสั้นนิดเดียวเนาะแต่ว่าจริงๆมันไม่
ค่ะ อ่า มันมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะ
เยอะมากค่ะค่ะคุณไหม
ค่ะ ตอนนี้เนี่ยเรื่องของตลาดนี่ค่อนข้างจะแกว่ง
ค่ะ
ความต้องการของลูกค้าค่อนข้างที่จะเปลี่ยนทิศทางไปเพราะฉะนั้นแล้วคุณสมิลามีการบริหารสต็อกยังไงให้พอดีกับความต้องการของตลาดหรือช่วงนี้ต้องการมากต้องการน้อยเราบริหารยังไงคะ
ค่ะนี่ก็จริงๆแล้วเดิมเนี่ยเราก็ make นะคะ make to order ใช่ไหมฮะถ้าเรามีโอกาสแบบนั้นมันก็เป็นสิ่งที่ดีอย่างเช่นศรีลังกาสั่งเรามาอย่างนี้ค่ะเราก็
ค่ะ ค่ะ
make to order ค่ะเขาสั่งเราไว้ก่อน
ส่วนใหญ่เขาให้ระยะเวลาเรานานแค่ไหนคะ
อันนั้นก็ประมาณแค่2เดือนไม่เกิน3เดือนมันก็เหนื่อยค่ะลำบากมากในการที่ผลิตส่งให้กับทางศรีลังกาค่ะในขณะเดียวกันนะเราก็จะต้อง
อืม ค่ะ ค่ะ
make เพื่อรอตลาดสั่งซื้อ
อืม
ซึ่งสิ่งเหล่านี้เราก็จะดูมาจาก ยอดขายเดิมๆด้วยนะคะงั้นตรงนี้เนี่ยเมื่อเรามีแผนตัวนี้แล้วเราเห็นภาพแล้วเนี่ยเราก็จะมาจัดการซื้อวัตถุดิบ
ค่ะ อืม
ได้ อย่างแม่นยำใกล้เคียงขึ้นนะคะในเรื่องของการทำสต็อกค่ะในสิ่งเหล่านี้ที่เมื่อสักครู่เราเคยมีคุยกันเนาะในเรื่องของระบบลีนนะคะซึ่งระบบลีนเนี่ยค่ะนั่นมาช่วยเราในเรื่องของสต็อก
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
สินค้าหรือคลังวัตถุดิบของเรานะคะก็ทำให้ตอนนี้เนี่ยเราปัญหานี้เราลดลงไปมากๆเลยนะคะ
อืม อีกหนึ่งเรื่องค่ะเรื่องนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันเลยปัจจุบันนี้เนี่ยพวกแบบสื่ออินเทอร์เน็ตโซเชียลมีเดียมีความสำคัญมากต่อการทำธุรกิจหลายๆธุรกิจและอย่างเครื่องนวดข้าวอย่างเงี้ยค่ะในความรู้สึกของคุณสมิลาเอง โลกโซเชียลมีเดียสำคัญมากน้อยแค่ไหน
อ๋อแน่นอนเลยค่ะเพราะว่าเราเองเราก็อยู่ใน Facebook ด้วยนะคะของเราคือเกษตรพัฒนาขอนแก่นนะคะใน
ค่ะ
Facebook แล้วเราก็ยังมีเว็บไซต์ด้วยนะคะก็คือ thaiagriworld.com นะคะซึ่งตรงนี้ค่ะสามารถเข้าไปดูได้ว่าเครื่องของเราทำงานอย่างไรอยู่ใน
ค่ะ อืม
YouTube นั่นด้วยนะคะเราก็มีนะคะก็หลังจากที่เราได้ลงในสื่อเหล่านี้นะคะก็มี
ค่ะ
feedback กลับมาด้วยนะคะก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็เป็นสิ่งที่ต้องทันสมัยนะคะไม่อย่างนั้นเมื่อไม่ทันยุคไม่ทันเหตุการณ์นะคะคุณไหมค่ะ
ค่ะ ธุรกิจของคุณสมิลา 40 ปีโดยประมาณนะคะเพราะฉะนั้นแล้วคุณสมิลาจะต้องมีแนวคิดอย่างไรที่ทำให้ธุรกิจของคุณสมิลาในฐานะที่เป็นเจ้าของธุรกิจเป็นทั้งผู้บริหารแล้วก็ต้องมาดูเรื่องของเกษตรเรื่องของเครื่องจักรเอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แนวคิดยังไงที่ทำให้ธุรกิจของเรารอดพ้นผ่านวิกฤตต่างๆมาได้
ค่ะก็สิ่งสำคัญเลยนะคะว่าเราจะทำธุรกิจนะคะหนึ่งก็คือต้องถูกต้องตามกฎหมาย
อืมสำคัญมาก
นะคะสำคัญมากนะคะอันที่สองเราเรียกว่านิติธรรมเนาะอันแรกเนาะนิติธรรมก็คือถูกต้องตามกฎหมายนะคะคุณธรรม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะเราก็ต้องมีคุณธรรมในการทำธุรกิจนะคะเราต้องมีส่วนร่วมรับผิดชอบนะคะในสังคมนี้ด้วยนะคะเราต้องมีความรับผิดชอบในสินค้าของเราที่เราผลิตไปขายไปอย่างที่บอกนะคะว่าเราขายความเชื่อถือไว้วางใจได้ในคุณภาพความรับผิดชอบและบริการหลังขายนะคะเราเป็นแหล่งเรียนรู้ที่เราสามารถที่จะให้
อืม
สถาบันศึกษาต่างๆนะคะเมื่อวันที่
ค่ะ
27 ที่ผ่านมาก็มาเยี่ยมชมไปร้อยกว่าคนนะคะเทคนิคจังหวัดต่างๆนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมโรงงานของเราเป็นแหล่งให้เขาเรียนรู้ได้ค่ะ
อืม นี่แหละค่ะนอกจากจะเป็นผู้รับแล้วก็ต้องเป็นผู้ให้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะสุดท้ายแล้วค่ะคุณสมิลามีอะไรอยากจะฝากบอกถึง
ค่ะ แน่นอน
ทั้งผู้บริหารผู้ประกอบการหรือว่านักธุรกิจที่กำลังจะเริ่มต้นทำธุรกิจในฐานะที่เราเป็นผู้ประกอบการแล้วก็เป็นผู้บริหารที่ทำธุรกิจประสบความสำเร็จ
เราจะทำอะไรสำหรับผู้ประกอบการใหม่นะคะก็ฝากไว้ว่าอย่างเมื่อกี้ที่บอกนะหนึ่งก็คือนิติธรรมนะคะต้องทำงานสินค้านั้นถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะคะต้องมีคุณธรรมนะคะต้องมีจริยธรรม
ค่ะ อืม
นะคะและมีส่วนร่วมรับผิดชอบนะคะแล้วก็มีคืนสู่สังคม นะคะสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราต้องมีถ้าเราไม่มีเนี่ยเราจะอยู่ไม่ได้เลยนะคะ ในธุรกิจต่างๆ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมบอกเลยนะคะว่าการพูดคุยกับคุณสมิลารอบนี้คุ้มค่ามากๆนะคะหมายต้องขอบคุณคุณสมิลาหยกอุบลกรรมการผู้จัดการบริษัทโรงงานพัฒนาการเกษตรขอนแก่นจำกัดที่ได้ร่วมพูดคุยกับเรา แล้วก็ให้ความรู้ดีๆแบบนี้ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ นอกจากสินค้าจะมีคุณภาพดีและพัฒนาอย่างไม่หยุดนิ่งแล้วนะคะคุณสมิลายังบอกด้วยค่ะว่าการทำธุรกิจแบบมีคุณธรรมจริยธรรมไม่ตีหัวเข้าบ้านถือว่าเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้แบรนด์เกษตรพัฒนาสามารถยืนหยัดอยู่ในตลาดได้เกือบ 40 ปีและนี่นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ดีที่สามารถนำไปปรับใช้สำหรับผู้ประกอบการรุ่นใหม่เพื่อนำไปปรับใช้กับธุรกิจตัวเองได้เป็นอย่างดีค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะคะกลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์และวันอังคารเวลา 21:30 น.ถึง 22 น.กับรายการ SME Speed Up ธุรกิจติดลมบนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
หนึ่งก็คือนิติธรรมนะคะต้องมีคุณธรรมนะคะต้องมีจริยธรรมสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราต้องมีถ้าเราไม่มีเนี่ยเราจะอยู่ไม่ได้เลยนะคะ ในธุรกิจต่างๆ
Audio Jungle.